กรุงเทพเนี่ยมีคนหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคประชาชน นี่คือพรรคการเมืองของอเมริกา นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อทุกอย่างมันพร้อมแล้วเนี่ย ถ้าทางการเมืองถ้าพรรคประชาชนเข้าไปมีอำนาจรัฐบาลมันก็ใช้พรรคประชาชนเดินหน้า ก็ผมพูดมาตั้งนานแล้วไม่เหลือท่านผู้ชมและสมาชิกพรรคประชาชนในพวกส้ม ว่าพรรคคุณนี่เป็นตัวแทนของอเมริกาอย่างชัดเจน ถ้าคุณเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่เนี่ยคุณยกประเทศไทยให้อเมริกา การกระทำของพิธา นะฮะทิม หรือทอน หรือเท้ง ทั้งหมดเนี่ยไม่เคยตำหนิติเตียนอเมริกาเลยแม้แต่นิดเดียวไม่เคย อเมริกาบุกยึดเวเนซุเอลาแม่งก็เงียบ เงียบสนิทไม่พูดอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นไอ้พวกไอ้พวกส้มนี่คือพวกขายชาติท่านผู้ชม ถ้าเป็นสมาชิกพรรคส้มอย่าโกรธผม เพราะพรรคคุณเป็นพรรคขายชาติ พร้อมจะยกชาติเราเนี่ยให้กับอเมริกาเอาละเรากลับมาที่ภูมิรัฐศาสตร์ของโลกผู้ชมจะเข้าใจหมดเลยทุกอย่างเหมือนกัน กติกาทางการเมืองบ้านเราเนี่ย หนึ่งต้องตั้งพรรคการเมือง เพราะรัฐธรรมนูญบอกมา สอง พรรคต้องมีสาขากี่สาขา สาม มีเงินบริจาคพรรคต้องอยู่ภายใต้กติกาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่ในข้อเท็จจริงมันก็มีเงินใต้ดินก็มี สี่ ห้าหกเจ็ดแปด เสร็จแล้วพอพรรคตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว หัวหน้าพรรค หรืออีกในหนึ่งคนที่เป็นเจ้าของพรรคท่านผู้ชม พรรคในประเทศไทย
มีเจ้าของ
มีเจ้าของทุกคน มีเจ้าของทุกคน สมาชิกพรรคคือผู้ถือหุ้น ประชาชนคือธนาธร ภูมิใจไทยคือเนวินชิดชอบ นะฮะ ประชาธิปัตย์ก็คือคนที่หนุนหลังประชาธิปัตย์ด้วยเงินทอง
เพื่อไทย
นะ
เพื่อไทย
เพื่อไทยก็คือทักษิณชินวัตร ทุกพรรค เพราะเมืองไทยเล่นการเมืองโดยเอาเงินเป็นตัวตั้ง ไม่ได้เอาคุณธรรมและจริยธรรมเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นแล้ว ท่านผู้ชมครับพรรคการเมืองทุกพรรคแม่งคือบริษัท แม่งคือบริษัท ท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าผมเคยพูดเรื่องนี้มานานแล้วท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ผมมานาน จะจำได้ผมเคยพูดเรื่องนี้ผมพูดว่าไงผมบอกเมืองไทยประชาธิปไตยแม่งมีสี่วินาที สี่วินาทียังไง ก็เหมือนที่อาซอถามผมเมื่อคืนจะเลือกใครดี ท่านผู้ชมเดินเข้าไปใน ในในคูหาเลือกตั้งท่านผู้ชมยื่นบัตรประชาชนเขาขีดชื่อออกเขาส่งใบให้ ท่านผู้ชมเอาใบมาแล้วท่านผู้ชมก็ติ๊กเอาคนนี้แล้วท่านผู้ชมก็หยอดสี่สี่วินาที พอหมดจากการหยอดบัตรเข้าไปแล้วสิทธิท่านอยู่ที่ไหน ท่านเดือดร้อนที่อะไรแม่งไม่เคยสนใจ เสร็จเรียบร้อยแล้วคนที่ท่านเลือกไป เป็นคนดีโน่นนี่นั่น ภาพพจน์ดีโอ้ยคนนี้เขาซื่อสัตย์ ฉันไว้ใจเขาอ่ะ คุณสนธิ ทำไมมันไม่ทำตามมันพูด อ้าวที่มันไม่ทำเพราะอะไร พี่ครับ น้องครับซอครับ มันอ้างว่ามติพรรคไม่ให้ทำตรงนี้ไง มติพรรค ก็แสดงไม่เป็นบริษัทจำกัดใช่ไหม กรรมการบริษัทบอกผู้สมาชิกบอกห้ามทำนู่นห้ามทำนี่เห็นหรือยังท่านผู้ชมแม่งทุกพรรคเป็นอย่างนี้แล้วท่านผู้ชมว่าผมควรจะเลือกใครล่ะ ท่านผู้ชมเข้าใจจิตใจผมหรือยัง อายุผมขนาดนี้แล้วผมมีทางเลือกผมคือผมไม่เลือกแม่งเลย โหวตโน เชื่อผมสิ ไม่มีพรรคไหนที่ไม่มีเจ้าของ แล้วพอมันเคยเป็นคนดีในสายตาเราแล้วแม่งเสือกไม่ดีเพราะว่ามันก็บอกว่าแหมผมไม่รู้ทำไงมติพรรคมันบังคับ อ้าวเห็นไหม มติพรรคมาจากไหนล่ะ เจ้าของพรรค ใช่เปล่าท่านผู้ชม ไอ้พวกคุณที่เล่นการเมืองไอ้เหี้ยพวกคุณยอมรับกับผมสักทีมติพรรคนั่นมาจากเจ้าของพรรค นั่นคือบริษัทจำกัดไง เห็นหรือยัง เพราะเมืองไทยเนี่ยพรรคการเมืองทุกพรรคแม่งคือบริษัทจำกัด แล้วเจ้าของพรรคไปตกลงกับใครล่ะ บางคนฮึกเหิมไปตกลงเขมร ไปตกลงเขมรว่าถ้าผมได้รับเลือกผมจะเปิดชายแดน มึงก็แบ่งส่วนนั้นมาให้กูมีไม่ใช่ไม่มี เขาถึงบอกว่าถ้าจะให้ไทยสูญเสีย อำนาจอธิปไตยนะ ต่อไปก็คือให้เลือกเพื่อไทยแล้วให้เลือกพรรค ประชาชน และไอ้วลีที่บอกว่าฐานไทยรบกับใครก็แพ้มาจากใครก็ไอ้เหี้ยทิม ฐานมีไว้ทำไม พูดสมัยนั้นไม่เคยคิดมาวันนี้แม่งแก้ตัวเป็นพลวันเลยจนกระทั่งปากแม่ง พันกันลิ้นพันกันพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ เห็นหรือยังท่านผู้ชม และพรรคภูมิใจไทยนี่มีตั้งกี่คนที่อยู่ข้างในนั้นนี่มีผลประโยชน์กับบ่อนริมริมชายแดน ถ้าพรรคภูมิใจเป็นรัฐบาลอีกผมจะไม่ประหลาดใจเลยที่ถ้าจะมีวิชามารให้เปิดด่าน ผมใช้คำว่าวิชามารเชื่อผมสิฟันลงไปเลย เชื่อผม ผมก็เลยเลือกที่จะไม่เลือก ก็เหมือนกับ ที่สงขลาอบตสงขลาแพ้โหวตขาดลอย แพ้โหวตโนขาดลอย คู่แข่งถูกยิงเสียชีวิตตำรวจยังจับไม่ได้ ก็เลยในในก็เหลือคู่แข่งเพียงคนเดียวคือนายหำขุนขุนเศษเกื้อเสียชีวิตไป ก็ปรากฏว่าได้เพียง สองพันเก้าร้อยสิบสาม คะแนน บัตรไม่เลือกผู้สมัครในโหวตโน หกพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ใบ หกสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด คะแนน อันนี้ก็เวอร์ไปนะผมไม่พูดเพราะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของศัตรูของ คนที่ ยังมีชีวิตอยู่ เขาเทสายไปที่ ไม่เลือกผู้ใด แต่ว่ากระแสโหวตโนมันมี หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผู้เลือกอันดับหนึ่งเนี่ยชื่อไม่ดีคือชื่อหำ อันนั้นผมก็ไม่รู้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ไปคิดกันเอง ท่านผู้ชมหลายคนเนี่ย บอกว่าคุณสนธิอย่าไปเสียคะแนนเลยเราโหวตคนที่เขาพร้อมที่จะนั่นเพื่อให้เขามา ผมจะบอกให้รู้ ด้วยความเคารพ ไม่ว่าท่านหมอวรงค์ที่ผมสนิทด้วย ไม่ว่าพลเอกรังสีที่ผมสนิทด้วย ไม่ว่าใครก็ตาม ที่เป็นพรรคที่อยู่ในหัวใจเราไม่มีประโยชน์ โพลต้องลูกกี่โพลออกมาแล้ว พวกนี้ไม่ติดโพลเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ติดเลยแม้ทั้ง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เสียของ สู้เราเอาทุกเสียงที่เราจะลงให้พวกนี้ ผมก็เจ็บช้ำน้ำใจนี่ผมไม่ไม่สามารถเดินเขาได้แต่ผมมองภาพที่ใหญ่กว่าและมองไปไกลกว่า เอาทุกคะแนนเสียงพวกนี้มารวมตัวกันแล้วโหวตโน ให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ท่านผู้ชม ถ้ามี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลโพลในกรุงเทพมหานครและ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของทั่วประเทศ ว่าไม่รู้จะเลือกใครดีไม่รู้จะเลือกพรรคใดดีก็แสดงว่ามันไม่มีใครที่คุณมีคุณค่าให้พวกเราไปเลือกมัน ก็เอาทั้งหมดเนี่ยมา ทำให้ได้หน่อยได้ไหมให้มันเกิดประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนโหวตโน นี่คือการส่งสัญญาณให้นักการเมืองทุกคน รู้ว่าประชาชนมันเอื้อมระอา แต่ถ้าไปแตกว่าเท่านี้ให้รังสีเท่านี้ให้หมอวรงค์เท่านี้ให้ สุดารัตน์เท่านี้ให้กับ คุณหญิงกัลยาสุมานิตเสียของ รวมตัวกันเลย ตัดสินใจว่าเลือกตั้งครั้งนี้เราต้องการแสดงพลังกันทั่วประเทศว่าเรายังไม่เห็นว่านักการเมืองพรรคการเมืองเมืองไทยคนไหนที่มีดีพออย่างน้อยเป็นการเตือนสติว่าพวกมัน จริงๆแล้วไม่มีราคา เข้าใจยังท่านผู้ชมนี่คือจุดยืนผม อย่ามาว่าผมว่าโอ้คุณสนธิคุณสนธิก็มี เอฟ ซี อยู่เยอะถ้าชวน เอฟ ซี ให้ลงให้คนโน้นคนนี้ให้ลงให้พลเอกรังสีให้ลงให้คนโน้นคนนี้นะเขาก็จะได้เสียมากขึ้น ได้มากแค่ไหนก็ช่วยอะไรไม่ได้ ไม่มีประโยชน์ท่านผู้ชมครับ จุดยืนผมชัดเจนไหม นะฮะ อย่าถามผมอีกว่าผมจะเลือกใคร ผมเลือกที่จะไม่เลือก ท่านผู้ชมครับ แม้เผลอแป๊บเดียวจะชั่วโมงแล้วมั้ง
สี่สิบเจ็ดนาทีครับ
สิบเจ็ดนาทีเอาละผมจะเล่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟัง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่จริง ไม่ได้โกหก นะฮะ เมื่อคืนนี้เนี่ย คุณอั๋น ชื่อเล่นชื่อวิกกี้แซ่ตั้ง คุณอั๋นนี่เขาเป็น คนไทยที่เคยอยู่ที่อเมริกามาก่อน เขาเป็น เอฟ ซี ตัวยงของผมเลย สนิทกับผมมาก เขาจะเป็นคนที่เป็นห่วงเป็นใยผมลุงไอ้นี่มันด่าลุงแล้วอั๋นเข้าไปจัดการมันแล้วล่ะไม่เป็นไร รักใคร่กันใครมาด่าลุงเขาเขาโกรธ เขาบอกลุง อั๋นจะขอความกรุณาลุงให้ลุงช่วยมางานของอั๋นหน่อยได้ไหมเป็นประธานในพิธีอั๋นจะรู้สึกเป็นเกียรติมาก คือ